สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น deck Rikka ครับ ไตเริ่มหลังนะ มือแรกครับมีเป็นน้องหนึ่งดาวเอาไว้ run combo ของเรานะครับ แล้วก็มีแม็กซี่ มีอุซากิ มีฮาร์ปี้ แล้วก็มีชูชิครับ มือนี้ก็กลางๆนะครับ มีตัวนี้เอาไว้ run combo ของเรานะ แล้วก็มี hand trap สองใบ มีฮาร์ปี้ครับ เอาไว้เคลียร์หลังในกรณีที่เขาเป็น deck floodgate นะ แล้วก็มีชูชิครับ เอาไว้ เราก็ยังสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ถ้าโดนขัด ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อ่าเขาลงเป็นมารินเช่ครับตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะ เพราะเหมือนว่ามันจะรีมูฟมารินเช่หนึ่งตัวครับ สเปรย์ตัวมันเองขึ้นมาได้ก็เป็นตัวที่ทำให้ลิงก์ได้เยอะๆ แล้วเขาเป็น deck link เยอะๆครับ เพราะงั้นเรามีแม็กซีนะ เราโยนแม็กซีไปก่อนเลย อ่ะถ้า active สำเร็จอ่ะมันเขาก็จะหยุดเลยเพราะเขาสเปรย์เยอะมาก แต่ว่าเขามีอุลาระครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ให้เขาเล่นต่อ เพราะไงเดี๋ยวเรามีอุซากิครับเป็นไม้สองเอาไว้ระเบิดตัวกลางทางเขาครับ เพราะว่า deck มารีเนี่ยมันจะเก่งก็ต่อให้มันต้องลำจนสุดนะครับถึงจะเก่ง ถ้าเกิดเราหยุดเขากลางทางได้เงี้ยเขาก็จะเก่งน้อยลงประมาณนึงเลย ก็ไม่เป็นไรครับโดนอุลาระไป นี่ครับรีบน้องคนนี้ ถ้าเขา search field มาเงี้ย field ก็น่าจะลำบากเขา field บอกว่าจะทำให้ใครสักคนไม่รับผลเลยนี่แหละครับ ก็ไม่เป็นไรครับรอดูไป นี่ chain หนึ่งครับ chain สองซ่อน chain ด้วยนะทำให้เรา negate คนนี้ไม่ได้เป็นคนนี้โม่หัว deck แล้วก็ search ครับ search ใบนี้ ใบนี้เป็นใบเลือกได้หนึ่งอย่างครับ ชุบ non-link มารีเซ็ตหนึ่งตัว อืม แค่นั้น อีกอันหนึ่งก็เป็นเมื่อ battle ครับ ก็เปิดใช้เลยครับ ชุบหนึ่งตัวชุบคนเมื่อตะกี้ขึ้นมา แล้วก็ลิงครับเป็นคนนี้ คนนี้เหมือนจะเป็นตัวที่ช่วย deck ให้ให้ deck เขา run ได้เรื่อยๆนะ เพราะมันจะชุบมอนน้ำหนึ่งตัวมาเสียบข้างหลังมันอะไรเงี้ย แล้วก็จะดันขึ้นมาลิงก์ต่อได้มั้งเลยสักอย่าง ก็เดี๋ยวเราจะขัดตรงนี้นะครับ อุซากิโยนทิ้งไปเลย อ่า เราตัดกลางทางปุ๊บ ตรงเนี้ยเขาก็น่าจะหยุดได้แล้วนะ เพราะว่าเขาเสียของไปประมาณนึงละทำให้เขาไม่น่าจะมีของวนต่อได้จนถึงปลายทาง เก็บขึ้นมือครับ แล้วก็คนนี้ remove spray ลิงก์ต่อไปลิงก์สองครับ ลิงก์น้องคนนี้ น้องคนนี้ก็เก็บ เก็บคนที่ไปเล่นต่อ เซตสองครับ อ่า ตัวนี้เขาก็จะหยุดแล้ว เพราะว่าของเขาไม่พอแล้ว มือเขาก็จะมีแต่คนเนี้ยครับ อยู่บนมือแล้วอีกคนเป็นใครก็ไม่รู้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เซตสองนะ เรามีฮาร์ปี้นะ ค่อนข้างดีเลย อ่า เป็นริวาเรียวาหล่อครับ เป็น floodgate จริงๆด้วย แล้วเราโจเป็นอีวิลลี่แมทครับ อันนี้ก็ถ้าเราไม่มีฮาร์ปี้อ่ะใบนี้ก็จะดีครับ แต่ว่ากรณีนี้เรามีฮาร์ปี้นะ ฮาร์ปี้เก่งกว่า อันนี้เก็บไว้ใช้ทีหลังก็ได้ ก็เข้าตาครับ ฮาร์ปี้นำไปก่อนเลยครับ เคลียร์สองใบ อ่ะอีกใบที่เซตเป็น เป็นอะไรเป็น Droplet ครับ ค่อนข้างรุนแรงนะแปลว่ามืออีกใบเป็นใบไม่เก่งครับทิ้งได้แต่เราใช้ฮาร์ปี้เคลียร์ไปก็ทางสะดวกละ ลงน้องหนึ่งดาวเลย เสริมมุดันครับ อ่ะไม่มีอะไรขัดครับทางสะดวกแล้วก็ run ยาวๆเลย มุดัน search field ไป field ครับ field search ใบ search นะแล้วก็ใช้ใบ search ครับ tribute มูดันทิ้งเลย search เป็น สี่ สี่ ขึ้นมาครับ เราคนนี้เห็นคนโดน tribute โดดได้สเปรย์ลงไปเสร็จปุ๊บก็ Princess ครับสเปรย์ตัวเอง แล้วก็ Exit เป็น rank สี่นะ เอฟเฟกครับใช้ก่อนเดี๋ยวไม่คุ้ม ก็ถอดเก็บใบ search ขึ้นมาใช้ตาหน้า แล้วก็ตีนะครับใหญ่กว่า ทีแล้วจะเคลียร์บอกเขาได้ประมาณหนึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะเซต อีวิลแมทไปเผื่อพลาดทั้ง เนี่ยครับตรงนี้ deck เขา run ด้วย monster นะถ้าเขาตุกติกครับเราก็ยังจะยังมี Princess negate แล้วก็ tribute เขาได้จาก field เข้าเธอครับ ตัวฮาร์ปี้คืนบ้างนะ ก็ ค่อนข้างลำบากครับเพราะว่า field ไปแล้ว ทำให้เราไม่สามารถ tribute มอนเขาได้แล้วเราก็จะ tribute ได้แค่ของเราเองแต่ Princess เราก็ยังอยู่นะ โดไคจูครับ ถ้าเป็นปกติจะเสียเปรียบมากๆนะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็น deck ริกะครับและน้องคนนี้เอฟเฟกต์พิเศษบอกว่าถ้าโดน tribute ครับจะสเปรย์ Exceed ธาตุพืชได้และโดน tribute จากเอฟเฟกต์ไคจูครับ ก็ได้ใช้เอฟเฟกต์สเปรย์แม่มาเลย แล้วเสียเป็นไส้ครับ อ่ะตรงนี้เท่ากับเขายังไม่ได้ทำอะไรกับเราไปเลยนะกลายเป็นว่าเราก็เก่งขึ้นประมาณหนึ่งด้วยเพราะว่าถ้าเขาเล่นมอนตัวแรกครับเราใช้คนนี้ tribute ทิ้งได้ถ้าเขามีมอนคนที่สองเราก็ใช้ เป็น Princess tribute คนนี้ negate ได้ทีหนึ่ง แต่ในขณะนี้เขามีมือแค่ใบเดียวครับยังไงเขาก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะลงมาคนนี้ ไม่รอให้เขาเล่นครับเราก็ tribute ทิ้งเลย นี่ก็จะเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม deck นี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเวลาโดนไคจูเงี้ยเราก็จะไม่เจ็บมาก ก็นิดๆหน่อยๆครับก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck มารินเซตเมื่อกี้นะครับก็ เขาน่าจะใส่ของประมาณนี้แหละผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่ว่าใส่สี่สิบห้าใบนะน่าจะเผื่อที่ไว้ใส่ floodgate ด้วย ก็เดี๋ยวดู list deck ครับมีเวลเลอร์สองใบครับ มีน้องคนนี้สองใบแม็กซี่สองนะแปลกมากนะใส่อย่างละสอง แล้วก็มีชีดาบด้วย เป็นแม็กซี่สองครับอุซากิหนึ่งอุระละสอง แล้วก็คนนี้สาม ไอตัวเมื่อกี้นะครับสาม คนนี้ก็เหมือนเป็นตัวที่เก่งนะสเปรย์ได้มั้งสองใบ แล้วก็คนนี้สองเอาไม่ใช่สิ คนนี้คือตัวเมื่อกี้อันนี้คือน้องอีกคนหนึ่ง แล้วก็นี้ห้าดาวครับเอาไว้ run combo นะ พอแล้วต่อไปก็เป็นไคจูครับไคจูใส่แค่ใบเดียวนะใส่ใบเดียวก็ยังโดนนี่ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะดวง แล้วก็เป็นนิมิลูครับเป็นฮาร์ปี้ด้วยแล้วก็เป็นไซเน็ตไมนิ่งครับพวกนี้เป็นไซเบอร์นะก็ใส่ไซเน็ตเอาไว้ search ได้ มีทั้งดาร์ครูเลอร์ด้วยแล้วก็มี เป็นไหลวงครับ เอาไว้ล้วงหาของ อันนี้ใบชุบเมื่อกี้ มีฟิลด้วยครับ แล้วก็ Twin Twister คอมีเซโคน ชี้นิ้วสองครับ ชี้ดาบหนึ่ง Droplet สอง Transient หนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นจะเป็นใบใบครับสองใบ แล้วก็เป็นริเวอรี่วาลอครับ แล้วก็โกเซนแมท อันนี้ให้เรามีได้แค่ธาตุเดียวครับ อันนี้มีได้แค่ เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้ธาตุเดียว อันนี้เผาเดียว ถ้าเปิดสองใบปุ๊บเนี่ย ก็จะล็อก deck ส่วนใหญ่ได้เลยนะ แต่ว่าด้วยความที่ deck เราเป็น deck พืชครับ แล้วก็ธาตุอะไรธาตุน้ำมั้ง เราก็ถ้าเขาเปิดครบสองใบเราก็ไม่เดือดร้อนอยู่ดีครับ อ่ะ แล้วก็มาดูเอ็กต้าต่อ เอ็กต้าก็จะเป็นตัวนี้ number สี่ ตัวนี้เก่งนะ เหมือนจะ speed สองครับ ยิงมอนน้ำได้ตัวหนึ่ง แล้วมันจะเปลี่ยนธาตุทุกคนเป็นธาตุน้ำ deck ไหนที่เล่นน้ำก็จะลำบากนิดนึง แล้วก็เป็นตัวนี้หนึ่งดาวเมื่อกี้ครับ อันนี้น้องตัวที่ search เวท ตัวนี้ลิงก์สอง อันนี้ก็ลิงก์สองไว้เล่นกับฟิลนะ มันบอกว่าถ้าเกิดมีฟิลอยู่แล้วคนนี้ใช้ลิงก์เป็นใครสักคนอ่ะ คนที่ลิงก์ต่อจากมันจะไม่รับผลการ์ด สเปซเมทครับ ทานโค้ดนะ อันนี้เหมือนเป็นตัวเล่น combo ของ Access Code นะ แต่ว่าไม่ได้เห็นได้ใส่ Access Code ก็แปลกดีเหมือนกัน นี่เป็นลิงก์สามครับ นี่ใครลิงก์สี่ และนี่เป็นตัวจั่วครับลิงก์สี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว negate ลิงก์สี่เหมือนกัน ก็สำหรับ deck มารินเซ่ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ